ฟังในสิ่งที่ ผู้ที่มาใหม่ ผู้ที่มาใหม่นั้นอาจจะสงสัย ว่าเขาทำพิธีกรรมอะไรกัน แม่ชีเพน อันนี้พูดให้คนศรีสะเกษฟัง คนโคราชไม่ต้องฟัง แม่ชีเพนถูกสั่งให้มาที่นี่ วัดน้ำตกธรรมรสแห่งนี้เพื่อมาสวด พระมหาอภิธรรม7คัมภีร์7ตำนาน ที่สวด ให้กับวิญญาณนี้คือ7ตำนานแล้วก็ ที่สวดนำหน้านั้นคือ7คัมภีร์7คัมภีร์7ตำนาน ถูกสั่งให้มาสวด แต่ผู้ที่ให้มาสวดนั้นไม่มีตัวตน เพราะที่นี่วัดน้ำตกธรรมรสแห่งนี้คือเมืองเก่า ชื่ออินทบุรีนคร ได้พ่ายแพ้สงครามเรื่องของจิต ผู้ที่มาครอง ตอนหลังจึงเปลี่ยนเป็นศาสนนครเป็นเมือง คาถาอาคม พวกเหล่านี้ ได้ย้ายมาจากไหน ย้ายมาจาก เมืองคง เมืองคงเคยเป็นอาณาเขตของเผ่าลาว ซึ่งตอนนี้เมืองคงคืออำเภอคงอยู่ที่โคราช เป็นเมืองที่เก่งคาถาอาคมเมืองคงคือพระเจ้าคงพระเจ้าคงนี้เป็นคนอยู่ยงคงกระพัน จึงชื่อเมืองนั้นว่าทุ่งหลวงพญาคง เหมือนกับเป็นจุดศูนย์รวม จุดศูนย์กลางของเมืองลาว คืออยู่ที่โคราช นิทาน และแม่ชีถูกสั่งให้มาที่นี่เพราะว่ามีคำพูดว่าแม่ชีเพนนั้น เคย เป็นลูกหลานของเมืองขอม เคยเป็นลูกหลานของเมืองขอมแล้วเมืองขอมนี่ ทำไมทุกพื้นที่ที่เป็นปราสาท ราชมณเฑียร โออาหรูหราใหญ่โตขนาดไหนทำไมถึงล้าง เพราะถูกลงทันจากเบื้องบน เรื่องเอาคาถามาใช้ในทางที่ผิด พวกเมืองขอมจึงเป็นพวกที่เก่งคาถา ทั้งผู้หญิงผู้ชาย ถูกทำทัน จากฟ้าดินถูกลงทันจากฟ้าดินจากเบื้องบน พวกเหล่านี้จึงถูก เป็นนักโทษประหาร7ชั่วโคตร คือพวกที่นำคาถามาใช้ในทางที่ผิดคือเป็นพวกที่ทำเกี่ยวกับมนต์ดำ หรือเป็นคาถาที่ผูกจิตมนต์เสน่ห์ทั้งหมด มหานิยมทั้งหมด ได้เอามาใช้ใน เกี่ยวกับพระพุทธศาสนา ดวงจิตของชนเผ่าขอมซึ่งส่วนมากมีแต่นักบวชผู้บำเพ็ญเพียรในสมัยโบราณนั้นจึงถูก ประหาร7ชั่วโคตร ดวงจิตวิญญาณถูกประหารเป็นพวก และผู้ที่เก่งคาถานั้นจิตที่เก่งคาถานั้น เป็นผีดิบ ผีดิบที่พูดนี้คือใครคือจิตดวงไหน ปอบกระสือกระหัง ปอบกระสือกระหังนี่คือตัวยังไม่ตายแต่จิตของตัวเองกลับหลุดออกจากร่างไปเป็นปอบเป็นกระสือ อยู่ตามทุ่งไร่ทุ่งนา ดวงจิตเหล่านี้ออกจากร่างโดยที่สังขารยังไม่ตายเขาจึงเรียกพวกวิญญาณเหล่านี้ว่าพวกผีดิบ เมื่อเขาไปไหนไม่ได้สังขารเขาไม่มีถ้าตายไป เขาจะอยู่ที่ไหน เขาก็เข้าไปอยู่กับลูกกับหลานต่อเชื้อกันไปคือเป็นผีเชื้อ ต่อเชื้อผีดิบต่อเชื้อปอบกระสือกระหัง หรือ ผีเกวียน เกวียนนี่คือผีม้า ผีม้าตัวเป็นม้าหัวเป็นคน คอยาวๆดวงวิญญาณเหล่านี้คือดวงวิญญาณของต้นตระกูลพวกเก่งคาถา จะเป็นพวกขอมหรือไม่ขอมก็ช่างแต่ส่วนมากคือมันออกมาจาก พญาขอมออกมาจาก พวกขอม นั่นคือต้นกำเนิดมัน พวกปอบกระสือกระหังพวกนี้ผีโพงพวกนี้จึงเป็นผีดิบ เมื่อเข้าลูกเข้าหลานเข้าไปอยู่ในร่างกายของลูกหลานลูกหลานไม่รู้จึงเอาพวกเก่งคาถา มาฆ่า จงมีเวทนาต่อพวกเขา คือต้นตระกูลบรรพบุรุษของพวกเรา ถ้าแม่ชีไม่มาที่นี่เพื่อมาสวดคัมภีร์ปลดปล่อยและก็ล้าง ของพวกนี้ปลดปล่อยดวงวิญญาณเหล่านี้ ให้หลุดพ้นนั้น แม่ชีก็คงจะเป็นโคตรปอบ คงจะเป็นปอบเป็นกระสือกระหังกระสังกระสาเหมือนกัน เพราะฉะนั้นทางที่จะปลอดภัยคือ มาสวดพระคัมภีร์7คัมภีร์ แล้วก็อธิษฐานถึงแสงสว่างของพุทธศรีอริยเมตไตร เพราะดวงวิญญาณที่ถูกสาปสุรกตเมื่อ7ชั่วโคตรที่ผ่านมานั้นที่ถูกตัดหัวบั่นคอ ถูกลัดคอ ทั้งลูกเล็กเด็กแดงนั้น ลืมตาไม่ขึ้น เพราะถูกปิดตาทั้งหมด หากไม่มาทำหรือว่าไม่มาทำหน้าที่นี้ ดวงจิตเหล่านั้นจะเกิดเป็นหมา แล้วก็ไปหอนตามวัดเวลาเขาลั่นฆ้องลั่นกอง ณ บริเวณ ทุกวัดทุกพื้นที่ มีภูตผีปีศาจหรือวิญญาณเหล่านี้ทั่วไป เพราะวิญญาณของต้นตระกูลบรรพบุรุษที่เก่งคาถาหรือเป็นผีดิบในสมัย ไหนไหนต่อไหนแล้วน่ะไม่หลุดพ้น ลูกหลานก็กินเนื้อหนังมังสากินของคาว เพราะฉะนั้นดวงวิญญาณของต้นตระกูลบรรพบุรุษ แนะนำพากิน จึงมีความคาวอยู่ในครอบครัวบรรพบุรุษก็เลยไม่หลุดพ้น มันก็เกี่ยวกับการกระทำ ไม่ว่าจะบวชสักกี่พรรษาก็ช่าง ถ้าต้นตระกูลบรรพบุรุษไม่หลุดพ้น ดวงจิตของตัวเองก็ไปไม่ได้เหมือนกัน เพราะมันเป็น พลังดึงกัน ที่พึ่งภาษาพึ่งบทสวดของพระศรีอริยเมตไตรไม่ใช่ว่าแม่ชีอวดอุตริ เพื่อเอามาสวด อยากจะเป็นพระศรีอริยเมตไตรไม่ใช่ หากไม่มีคำบทสวดหรือเอ่ยถึงพระศรีอริยเมตไตรนั้น วิญญาณปอบกระสือกระหังเหล่านี้จะไม่ลืมตา วิญญาณที่ถูกสาปถูกกดถูกอาถรรพ์ด้วยมนตรานั้นเมื่อสมัยอดีตนั้นจะไม่ลืมตาลืมตาขึ้นไม่ได้เลย เราต้องสวดบทนี้ ทุกบ้านหรือทุกสถานที่หากจะช่วยดวงจิตวิญญาณเหล่านี้เพราะทุกบ้านทุกตระกูลโดยเฉพาะ ภาคอีสานหรือภาคไหนๆก็ช่าง แต่ที่สำคัญมันดวงวิญญาณเหล่านี้ที่ภาคอีสานมากที่สุด ให้สวดคัมภีร์นี้ทุกบ้าน เพื่อปลดปล่อยทุกดวงจิตเขาจะได้ลืมตาได้ เขาจะได้ไปเกิด เพราะพวกปอบพวกกระสือผีโพง กระสือกระหังพวกเหล่านี้ ผีม้าเหล่านี้ หรือพวกผีฟ้าผีแถน แม่มดแม่สะเอิงผีกะผีโลงเหล่านี้ คือทุกบ้านในสมัยอดีต บูชา เมื่อถึงรอยต่อถึงกาลเวลาเขาไปไม่ได้เขาก็ต้องทำให้ลูกให้หลานป่วย ไม่ใช่เขาทำให้ลูกให้หลานป่วยพลังของเขามันมากมายจึงทำให้ลูกหลานของตัวเองนั้น ต้านทานพลังของเขาไม่ได้ไม่ไหวจึงเจ็บป่วยกัน ผู้ที่ กินเจ แม่ชีโมทนาสาธุ ขอให้มีความสุขสุขภาพแข็งแรง และขอให้สุขสมปรารถนาไปตลอด จงได้พบกับแสงสว่างของ พุทธศรีอริยเมตไตร ไปตลอด ขอสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่นี่จงคุ้มครองฟ้าดินจงคุ้มครอง ผู้ที่ไม่กินเนื้อสัตว์ผู้ที่อธิษฐานกินเจกินมังสวิรัติ ขอพ่อขุนอินทร์หรือพระอินทร์พระพรหมจงคุ้มครอง ผู้ที่มาจากทางไกล ผู้ที่ไม่เบียดเบียน ชีวิตผู้อื่นมาเป็นพลังของตน อยู่ได้เพราะพืชผักผลไม้ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่นี่และฟ้าดินจงช่วยคุ้มครองทุกฝีก้าวเท้าเดินซ้ายขวาหน้าหลังบนล่าง ให้มีแต่แสงสว่าง และให้พบกับ ยุคศรีวิไลของพระศรีอริยเมตไตรโดยไว แล้วอย่าลืมหากเป็นไปได้ให้นำพระคัมภีร์นี้พระมหาพิธรรม7คัมภีร์ ไปสวด ที่บ้าน หรือ ศาลหลักเมือง แต่ละจังหวัดก็สวดได้ หรือผู้ที่ทัวร์ธรรมะนั้นจะไปสวดตามศาลหลักเมืองซึ่งเป็นจุดศูนย์กลางของจังหวัดนั้นๆ เพื่อปลดปล่อยช่วยทุกดวงจิตให้เขาหลุดพ้น บอกฟ้าดินจงคุ้มครองและก็ขอให้ฟ้าดินนั้น จงมองเห็นพระอินทร์พระพรหมจงมองเห็นและท่านจะคุ้มครอง ไม่ต้องไปกลัวสิ่งใดทั้งนั้นเพราะต้นตระกูลบรรพบุรุษของพวกเราคือพวกปอบกระสือกระหัง ช่วยพวกเขาเหล่านั้นให้หลุดพ้นและจะเป็นผลบุญอันยิ่งใหญ่การสร้างทานบารมีคือผลบุญอันยิ่งใหญ่ที่สุด จบ
สาธุ อืม
ที่ถูกตัดหัว ที่ถูกบั่นคอเมื่อในอดีตนั้น ได้จมดิ่งลงสู่ ก้นบึ้งของอเวจีหรือขุมนรกที่ลืมตาไม่ได้เราจุด ธูปจุดเทียน12ดอก คือเป็นขอบารมีของ12ราศี เพื่อให้ดวงจิตวิญญาณนั้นเห็น จึงทำเป็นแก้วน้ำสี่ใบไม้12เทียน12และก็อัญเชิญทุกดวงจิตมา ประดิษฐานนะ ประดิษฐานนะเนี่ย ขึ้นมาอันนี้มันถึงรอยต่อของกาลเวลา จึงอัญเชิญทั้งสองประตูนี้ ขึ้นมาไม่ว่าจะเป็นเพศหญิงเพศชายวันนี้ที่พวกเราไปแต่ไม่ได้เรียกไปด้วยคือไปยังอาณาเขตที่เรียกว่า ประตูด่านสี่ ซึ่งมันเป็นจุดซึ่งว่า เพราะว่าน้ำตกธรรมรสแห่งนี้คือสถานที่ประตูนรกประตูสวรรค์ประตูจักรวาลทั้งหมด ถ้าใครสนใจหนังสือเอาไปได้คนละ 2-3 เล่มก็ไม่เป็นไร ให้ฟรี ทำไมคุยเจ๋วๆเนี่ยฮะ